สวัสดีครับวันนี้พบกับ krukunglanta นะครับ วันนี้มาดูวิถีชีวิต ของคนในเกาะลันตาครับตอนนี้กำลังหาหอยชักตีนนะครับ มาดูกันหาหอยชักตีนวันนี้คนมากนะครับ โอ้เต็มหมดเลยนะครับ
Know you've been a good friend, been there through the thick and thin, and I know it's never gonna end.
ครับวันนี้เรามาดูนะครับไม่ใช่หอยชักตีนนะครับก็เรียกว่าหอยอะไรครับผม
วันนี้ว่าเอาไว้ไว้ขาไก่
หอยกาไก่นะครับโอ้โหขึ้นเยอะนะครับนะมาดูนะครับนี่ โอ้นี่หลายโลนะครับส่วนใหญ่ไปทำอะไรกินครับ
เอาไปเอาไปแกงเอาไปผัดได้ทั้งหมด
เอาไปผัดได้หมดเลยเนาะ
ต้มตำน้ำจิ้มก็ได้
ครับผมอืม ครับอันนี้ เอา ทำทิ แกงส้ม
ได้ทั้งหมด
ทั้งหมดเลย
ได้ได้ทุกอย่าง
อันนี้ถ้าขายนี้ประมาณกี่บาทครับเนี่ย
นี่ก็หลายบาทอยู่ถ้าขายเพราะโลโลห้าสิบ
โลห้าสิบนะโอ้โห ได้แล้ว นะครับขอบคุณครับผม เป็นไงบ้างครับหนูชื่ออะไรจ๊ะ
ครูกุ้งอย่าว่าสิ
อ้าว เร็ววันนี้ได้อะไรมั่ง
ได้หอย
อ่ะได้หอยอะไรบ้างครับ
ไม่รู้
อ่ะ
ไม่รู
เขาเรียกว่าหอยอะไรลูกเอาโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อยเออ
้
โชว์หน่อยไหนมาสักตัวหนึ่ง
นี่
อ่านี่เขาเรียกว่าหอยอะไร
ไม่รู้
หอยวิ่ง
หอยวิ่ง
แล้วหอยอื่นได้ไหมลูก
อะ
อ่าไหนลองให้ krukunglanta ดูดิ เออเอา อืม อ๋อ มีหอยขาไก่ด้วยนะครับ อ่านี่กลับจากโรงเรียนก็มาช่วยพ่อแม่หาหอยนะครับอ่านี่
ไม่ใช่
เออสนุกสนานช่วงนี้หอยขึ้นใช่ไหมลูก
ใช่
เออเมื่อวานนี้เขาได้หอยอะไรมั้ง
ไม่เมื่อวานหนูไม่มา
ไม่ได้มาเนาะแต่วันนี้เราได้หอยวิ่งแล้ว กินไปก็วิ่งไปนะครับอ่ะชื่ออะไรลูกมาจากโรงเรียนไหน
ชื่อกัญญาวดี
อ่าจะ
มาจากโรงเรียนบ้านตาล
บ้านตาลนะครับเมื่อก่อนเรียนที่ไหนลูก
สารดาน
สาด่านศิษย์เก่านะครับครับสวัสดีครับลูก สวัสดีครับลูกสาว เป็นไงบ้างสนุกไหมลูก สนุกเนาะอันนั้นรู้ไหมว่ารู้จักไหมว่าเป็นหอยอะไรลูก เออไม่รู้จักเนาะ ได้ได้เยอะไหมมาหากี่คน หนึ่งคนมาคนเดียว สี่คนอืมนี่ของลูกได้เยอะไหม ประมาณนี้นะครับ เราจะกลับไปทำอะไรกินครับ
ไม่รู้ค่ะ
เราเอาไปต้ม นะต้มจิ้มน้ำจิ้มนะ เออมาจากไหนลูกเนี่ย ทุ่งหยีเพลงมาไกลเลยเนาะ เออครับอ่า สนุกเก็บไป อ่าเนี่ยนี่อ๋อนี่จากทีมงานจากทุ่งหยีเพลงนะครับ เออมาดูนะมามาดูข้างในว่าได้อะไรบ้างโอ้ ได้เม็ดสน นะ กระดาษ ครับบางคนก็หาเก่งครับบางคนก็หาไม่เก่งครับ คนหาเก่งก็ได้เยอะคนหาไม่เก่งก็ได้น้อยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะพาลูกหลานมารีแลกซ์นะครับ เพื่อสนุกมากกว่า พาลูกหลานมาเล่นน้ำ มาเรื่องของธรรมชาติ เดี๋ยวก็มาบ้าน ครับกลับบ้าน พักไป สวัสดีครับพี่ครับ มาแต่กี่โมงแล้วครับเนี่ย อ๋อมาคนเดียวครับ
มามาไล่คนไล่
หลายคนเนาะส่วนใหญ่ได้เขาเรียกหอยอะไรครับเนี่ย
ชักปี
หอยชักตีนเนาะส่วนใหญ่ไปทำอะไรกินครับ
เอาไปต้มทำ
อ๋อต้มกับใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดใช่ไหมครับ อืมตอนนี้หาหอยอะไรครับเนี่ย
หอยชักตีน
อ๋อ หอยชักตีนอ๋อนั่นอันนี้เขาเรียกหอยอะไรครับเนี่ย
อันนี้หอยวิ่ง
หอยวิ่ง ไม่เอาเนาะ ได้เยอะเนาะ ผ่านเลยครับนะขอบคุณครับผมส่วนใหญ่พี่มาจากไหนเนี่ย กันเตียงนะครับผม ครับขอบคุณครับ
Know you've been a good friend. Been there through the thick and thin. And I know it's never gonna end.